เฟอร์นิเจอร์เราเปิดนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด หก หนึ่ง เก้า นะครับ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สอง เจ็ด ครับ ห้า แปด หนึ่ง เก้า เก้าสิบเก้าหมู่หกครับบ้านหนองยาวครับฝั่งตะวันออกนะตำบลหนองแจงอำเภอบึงสามพันครับจังหวัดเพชรบูรณ์เด้อพี่น้องนะ เราตั้งอยู่ใกล้โรงน้ำตาลหนองแจงห้าร้อยเมตรครับฝั่งเดียวกันด้วยหาง่ายจับ จี พี เอส มาก็หาตรงเห็นป้ายใหญ่ๆก้องเจริญเฟอร์นิเจอร์นี่แหละพี่น้องอยู่ตรงนี้แหละมาที่เดียวครบเซ็ตเลยบ้านท่านขาดอะไรบางคนกำลังจะแต่งงานใหม่โอ้ เอาเลยมาเลยเลือกเลยตู้เสื้อผ้าตู้โชยตู้เครื่องแป้งเตียงนอนตู้กับข้าวโซฟาเราเตรียมไว้ท่านอยู่แล้วและทุกอย่างคือคุณภาพครับจากโรงงานโดยตรงเลยเรารับประกันอยู่แล้วก้องเจริญเฟอร์นิเจอร์โดยเสี่ยก้องครับนะติดต่อด่วนซื้อด่วนซื้อเต็มรถเราส่งฟรีเลยนะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุนนะครับที่มาเลือกซื้อเลือกหากัน เฟอร์นิเจอร์ครับก้องเจริญเฟอร์นิเจอร์ตู้เสื้อผ้าตู้โชว์โต๊ะเครื่องแป้ง